สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมกับ Oleng Oliang นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่บลูเบอรี่ที่ Butler Orchard นะครับผมวันนี้เราจะมาเก็บบลูเบอรี่กันนะครับผม แล้วมาดูกันนะครับว่าที่นี่ไร่ที่นี่ใหญ่แค่ไหนแล้วคนอเมริกาเขาเก็บเกี่ยวบลูเบอรี่กันยังไงนะครับผม แล้วมาเจอกันในคลิปครับ ถึงแล้วนะครับผมไร่บลูเบอรี่นะครับผมนี่แหละครับผม เราก็จะได้ซื้ออุปกรณ์นี้นะครับในการเก็บบลูเบอรี่นะครับผมเขาขาย 5 เหรียญนะครับผมประมาณ150 บาทแล้วก็ จะเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วค่อยเก็บที่เหลือใส่กล่องนะครับผม ดูครับว่าวันนี้ผมจะกินอิ่มไหมครับสำหรับบลูเบอรี่และจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันเลยครับ สดๆจากต้นเลยครับ นี่นะครับบลูเบอรี่นะครับล้างแล้วนะครับ ลอง เปลี่ยนจากต้นๆเลย สดมากครับหวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าอร่อยกว่าใน ห้างแน่นอน ดูครับเป็นพวงๆเลยครับดู อู้ ดูเลยครับ สวยงามมากเลยครับบลูเบอรี่ ค่อยๆเก็บนะครับผมเพราะว่าเยอะมากจริงๆ นี่เราก็อยู่กันมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมไร่ที่นี่ใหญ่มากๆครับ มีเป็นสิบสิบล็อกเลยครับผมเพิ่งจะเก็บได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่ามัวแต่กินนะครับผมนี่ <laughs> ดูครับใหญ่มากๆครับที่นี่ดูครับโอ้โหซึ่งแน่นอนนะครับว่าที่นี่นะครับผมกิจกรรมที่คนอเมริกาชอบมาทำนะครับผมคือการ เด็ดบลูเบอร์รี่นะครับ ยังไงไปดูต่อครับ นะครับ ลูกใหญ่มากครับผมบลูเบอร์รี่ ลูกเขียวๆเราก็ปล่อยก่อนนะครับ ให้เขาโตก่อนนะครับจะเป็นลูกใหญ่ๆนะครับผม แน่นอนนะครับ นี่ ดูนะครับ เป็นกำๆเลยนะครับผม หวานมาก เด็ดมากครับต้องมาลอง อุ้ย เห็นนี่ ทั้งกำเลยนะครับ เป็นยังไง ผมอยาก หวานมาก ยอด ถึงแล้วนะครับผมที่ไร่ Black Raspberry นะครับผมซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบลูเบอรี่เมื่อกี้นะครับผมดูนะครับ ต้นก็เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมีลูกที่สุกนะครับผม โอ้โหใหญ่มากครับ ถ้าไม่สุกก็เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับก็อย่าเพิ่งไปเด็ดมันนะครับ เด็ดแบบลูกดำๆนะครับนี่อย่างนี้ นี่นะครับดูครับ แบล็คเบอรี่นะครับ แล้วต่อครับ ดูครับ แล้วนะครับ ชิมก่อนนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆจากต้นเลยครับอร่อยมาก เก็บมาแล้วนะครับ สดๆจากต้นเลยนะครับ ผมดูเป็นกำเลยครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง หวานมากครับ เปรี้ยวด้วย อร่อยมาก ยอด สดจากต้นเลยครับ โอ้ ดูครับ โอ้ ว้าว สงสัยกระถางมันจะเล็กไปแล้วนะครับเนี่ย ไม่พอแล้วครับ โอ้ย ที่จะคืนนี้แน่นอนครับ แบล็คเบอรี่แช่แข็ง โคตรฉ่ำเลยว่ะ ยอด อร่อยกว่าในห้างอีกอ่ะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับผม สวนจะปิดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับกันแล้วนะครับ ดูครับผลผลิตของเราที่เราตักตวงมาได้วันนี้นะครับผม ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะครับผมซึ่งคิดดูครับว่าค่าเข้านะครับ คนละ3 ดอลลาร์นะครับหรือ90 บาทนะครับเข้ามากินไม่อั้นเลยครับผมในไร่ คุ้มมากๆครับผม ยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับไร่ แบล็คเบอรี่และก็บลูเบอรี่นะครับผมถ้าใครชอบเพจของผมนะครับช่อง Oleng Oliang นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หยดสุดท้ายนะครับผม